โอ้ย โอ้ย ตัวแม่งามเลยตัวนี้ ใส่นี่กำลังพี่น้อง ครับผม ตัวสวยๆเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับ บ่ว่าจะรับชมจากทางไกลทางไกลครับผม ครับ มาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับ ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเลาะทุ่งนาพี่น้อง มาหาขุดปูนาหาเขียดนะครับผม ได้หยังก็เอาเบิดพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปถ้าลุ้นถ้าชมกับหนุ่มน้อยนะครับ สิหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง ไปกันเลยครับ ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม บ้านหนุ่มน้อยพี่น้อง ครับ ขุดนำกันครับผม ขวยแรกแฮงหมานพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันครับ โตละครับ นี่ พบพ้อกันมื้อนี้วันที่ 22 นะครับผม มกราคม 2568 ครับผม ครับ ปูตัวงามๆครับผม โอ้ ตัวเหลืองงามครับ ตัวผู้ครับนี่ สวยๆเลยครับ ตัวที่สองครับผม ครับ ตัวแม่ครับ สวยๆเลยครับ นี่พี่น้อง เบิ่ง ฮูบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันครับผม กินหม่องนี้ขุดง่ายอยู่ครับ โอ้ย สิโตใหญ่บ่ครับ แต่ว่าฮูเพิ่นใหญ่ๆพี่น้อง ขุดปูนาหาปูนาครับผม หาอยู่หากินครับ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับผม ถ้ามีกบหนุ่มน้อยคือสิโชคดีแฮงพี่น้อง <laughs> ครับ นอกจากจะบ่มีกบแล้ว ยังบ่มีโตกะปูพร้อมพี่น้อง โตปูนาก็บ่มี พลาดไปขวยนี้ครับผม ไปหาใหม่ครับ ครับผม ขวยนี้บ่พลาดโตครับ โตงามพร้อมครับ พุ้นนะ อุ้ย โตงามๆ อย่างสวยเลยครับนี่ ครับ ของแท้ครับ ของแท้ ต้องหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาเด้อครับ ครับ ลุ้นนำกันครับผม ขวยนี้ ครับเห็นตัวแล้วมามึงตัวนี้ นะ ครับอุ้ย ตัวแม่ครับ แม่แหล่งามๆเลยคุณนะ ยังสวยครับ นี่ครับอีกแต้มงามๆ นะ ตัวงามๆเลย ครับอีกแต้มหนึ่งสวยๆเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ยกว่าสีได้พี่น้อง คุณนะครับ โอ้ย ปูนาครับ สวยๆครับผมตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับ มาแต้มนี้ ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยหนีบดังหมาซะเนาะ ครับผม
ปูให้ตัวแม่
ตัวผู้ งาม
ขุดชุดซื่อๆ หูก็จังปางอยู่
ครับเบิ่งนี่ แต้มนี่สวยๆ กำลังไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเร็ว เอาโชว์เนี่ย ปาดคุณนะ
นี่แม่ก็ได้ตัวนึง ตัวแม่ยางเดียนี่
ปาด โอ้ตัวงามหนึ่ง
นี่หูหนึ่งกูถมบัดนี้
เฮ้ปุ่นนะโอ้ย ครับแต้มนี้แต้มนี้ อาด ปุ่นนะอุ้ยตัวเป็นสีม่วงเลย อุ้ยปุยแหละ ตัวม่วงเลย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ปุ่นนะ ตัวแม่งามๆ ยังสวยยังสวย ปุ่นนะ
โอ้ยมาขุดเนาะ ตัวเล็กนิดเดียว ตัวไม่ใหญ่
โอ้ยหูนี่หูใหญ่อยู่
จับกระดองมัน
นี่ ได้ตัวมาแล้วสับพร้อม ตัวแม่ ก็เสียดายสับมัน ครับ อีกคู่หนึ่งครับผม มาดูน้ำกันครับ ครับผมนี่หนุ่มน้อยเจอตัวแล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาครับผม ปาดพุ่นนะ ตัวงามๆอยู่ครับผม ครับใส่ถังกันครับผม ปูนาครับ แค่นี้ ครับผมบาด พุ่นนะโอ้ยตัวบักใหญ่นึง งามเลย ปูแหล่ใหญ่ปูแหล่ใหญ่
เออกูได้อีเด
นะ อีกแต้มสวยๆ ครับพุ่น ตัวงามๆอุ้ยตัวแม่ งามๆเลยตัวนี้ ใส่นี่กำลังงาม มันหมานล่ะครับมื้อนี้พี่น้อง ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับ กดติดตามไว้เด้อครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของหนุ่มน้อยครับผม หาอยู่หากินครับ ครับผู้ชมแต้มนี้ครับผม บ่เลิกปานใดแต่ว่าตัวงามๆครับ เราขึ้นโชว์ตัวครับ ครับลากขึ้นมาเลยพี่น้อง อุ้ยคุณนะครับ ตัวแม่ได้พี่น้อง งามเลย คุณนะ สู้พี่น้องมันสู้ คุณนะครับ อย่างสวยเลยครับโอ้ย ปูนาครับของแท้นี่หนุ่มน้อยบ้านนาพี่น้อง ของแท้บ้านนาครับสวยๆครับผมไม่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง ปูนาผลงานมื้อนี้งามๆครับผม มีแต่ใส่สวยๆงามๆล่ะครับ ครับผม ยังบ่อยากลงพี่น้องเกาะอยู่ถุงมือครับ พูดนะ กำลังงามพี่น้อง ครับผม ตัวสวยๆเลยครับ เบิ่งผลงานตัวสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับ ตัวปิดท้ายครับผม โอ้ย พุ้นนะ สวยๆ ครับ ตัวแม่อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย อย่างสวยครับ ก่อนกลับบ้านครับ สวยๆ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงาน สรุปผลงาน การขุดปูนามื้อนี้ครับผม ครับผม นี่คือผลงานการขุดปูนาของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับ หมานอยู่ครับผม ได้ปูนามีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ อยู่ครับ บ่ผิดหวังครับผมมื้อนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปครับ เดินทางกลับบ้านกันครับผม